15หรือวันนี้
15ค่ะ
14
15
อ้าวชื่อ
วิญญานันท์เขาบอกชื่อ
ชื่อจิรันธนินอิชยาวิโรจน์ค่ะ
จิ
ชื่อเก่าชื่อสุกัญญาค่ะ
จิรัญชนินค่ะ
จิรัชนี
ค่ะ
จิรัน
จออีจิ
จิรัน
จิรัญชนี
รันธนิน
จ้ะ
ธนิน ใช่ไหมธนิน
ทอทง
ทอทงค่ะ
ทอทงหลวงพ่อ
ทอทงธนินค่ะ
จิรันธนิน
จิ
จิรัธนิน
ครับ
ค่ะ
ปัญหาชีวิตคือ
สุขภาพค่ะ แล้วก็
สุขภาพเป็นอะไรจ๊ะ
ปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะ ปวดหลัง
ปวดเมื่อยทั้งตัว
ค่ะ
มีอะไรอีก
แล้วก็ เรื่อง ขัดแย้งค่ะ
ขัดแย้งครอบครัวไม่สามัคคี
ค่ะ
การเงินการงานเป็นไง
การเงินไม่เข้าค่ะ
เงินไม่ดีงานไม่โอเค สุขภาพเปิดน่วยทั้งตัวทั้งภายนอกภายในด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ภายนอกภายในอ้าว พอรู้ใช่ไหมที่มาของปัญหา
ทราบค่ะ
มีเด็กกี่คน
สามค่ะ
แท้ง3
ค่ะ
กุมารมีไหม
ไม่มีค่ะ
อย่างอื่นมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรเลยมีแต่แท้ง3คนท่านเทวดาสุขภาพปวดเมื่อยทั้งตัวครอบครัวเงิน ไม่ดีเลย
ถ้ามีเด็กน่ะท่านหนา คงไม่พ้นวนวายกันล่ะค่ะ ปวดเมื่อยตัวหนอเจ็บปวดนั่นแหละเอ๋ย การงานการเงินก็ยุ่งเหลิง มีให้เพิงกันตลอดเวลาเลย
อ้าวพร้อมจะไปให้เขาเกิดหรือเปล่า
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยจ่ายไปเลยจบ
สามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
45 วันนั่นแล ชายหรือหญิงกันเล่า
พร้อม
ไม่ทราบค่ะ
หนอ
พร้อมเมื่อไหร่ลูก
ภายในมีนา
ภายในมีนา
มีนาจะจัดการให้
ครับหลวงตา
ลูกแท้ชาย กี่ชายกี่หญิง
สามชายเลยหลวงตา
สามชายเลย
หนักเลยเด้ สามชายนี่มันก็น่วมทั้งตัวเลยเด้
ครับ เอารถถังนะหลวงตาปืนใหญ่เลยนะ
โอ้โห รถถังปืนใหญ่
อ๋อนี่มันก็ซ้อมรบกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับหลวงตาเอารถถังสามถังเลยนะเอาปืนใหญ่ปืนกลด้วย
ตุ้มตุ้ม
ก็ไงมันถึงเมื่อยทั้งตัวมันซ้อมทั้งวัน
หลวงตา ใช่เขาเรียกว่าปืนเขาเรียกว่ารถปืนตีนตะขาบเหรอหลวงตามันเหมือนตีนตะขาบเลยนะ
รถตีนตะขาบ
แล้วก็ชุดทหารสามชุดเลยหลวงตา
พร้อมรบพร้อมลุย
พร้อมรบพร้อมลุยเลยกินง่ายๆเลยหลวงตาข้าวผัดกะเพราเผ็ดๆเลยไข่ดาวก็ได้ครับ
อ้าว
กินก๋วยเตี๋ยวก็ปรุงเผ็ดๆด้วยนะต้มยำอย่างเงี้ยหลวงตา
ไปอยู่ไหน
อ้าวตามนี้
ถ้าเป็นไปได้ก็เอากุ้งก็ดีนะหลวงตานะอยากกินมั่งกุ้งนึ่งปูนึ่งอ่ะ
เอานี่เป็นชายชาติทหารทั้งสามเลยเหรอ
ครับ
สามทหารเสือ
ครับ
ตามนี้ ถล่มร่างกายนี้เละไปเลยยัง
ครับ
เป็นมานานยัง
นานแล้วค่ะ
นานและถล่มมาตลอด
ครับ
ไม่มีสนามซ้อมในตัวแม่เลย
ครับ
ดีมาก
ก็อย่างว่ามันไปไหนไม่ได้เนาะหลวงตาเนาะ
เออใช่ใช่ใช่
เอาง่ายๆเลยหลวงตาปู่ข้าบอกให้ชื่อว่าเสือสิงกระทิงเลย
เสือสิงกระทิงเลย
เสือสิงห์กระทิง
แต่ว่าไปเกิดใหม่จะไม่ใช่อย่างนี้หรอกนะแต่ตอนนี้เอาบุญมาก่อนนะปู่บอก
อ่าณเวลานี้สำนึกผิดแล้วใช่ไหมแม่
ค่ะ
สำนึกผิดแล้วก็ จะบวชให้ถอนกำลังออกก่อนจะได้ไม่ น่วมไปทั้งตัว เพื่ออะไร <laughs> มีนาก็เริ่มงานแล้วไง
ครับแต่ถ้าจะถอนถาวรก็คือได้ไปเกิดนะหลวงตา
ตามนี้ ใช่ตอนนี้ก็ต้องดูกำลังคู่ต่อสู้ก่อน
ใช่
อ่า ซุ่มๆไว้ก่อน
แล้วจะได้ไหมรถถังเนี่ย
ได้ไหมรถถัง
ได้ค่ะ
ได้จัด
ปล่อยสัตว์
พร้อมน้ำมันด้วยนะหลวงตา
น้ำมันด้วย ไปซื้อน้ำมัน
พืชเหรอ
โซล่าก็ได้วะเขาใส่โซล่าเปล่าวะ
เอามาใส่เครื่องตัดหญ้า
5 ลิตรหามาถวายไปเคยเอาซื้อน้ำมันมาถวายไปตัดหญ้า <laughs> ตามนี้โซล่าไอ้เบนซินดีกว่าเว้ย
เบนซินครับเครื่องเบนซิน
ก็ชื่อเดียวกันนะครับผม
เป็นคนละอย่าง
เบนซินโซล่า
เบนซินกับดีเซลกับโซล่าเดียวกัน
อืม
เบนซิน
เอาอย่างเงี้ยไอ้
เบนซิน
เนาะ
เครื่องตัดหญ้าเนี่ยซื้อมา
เบนซินครับ
เบนซินครับเครื่องเบนซินนะครับ
ไอ้ ทหารไปตัดหญ้าก่อนแล้วกันตอนนี้
ครับได้ครับแข็งแรงอยู่แล้วไม่กลัวหลวงตา
ใช่เพราะว่าเราพร้อมลุยอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เวลาตั้งค่ายต้องจัด
ขอให้ข้าวผัดกะเพราเต็มที่แล้วกัน
ตามนี้
ได้ครับ
ไข่ดาวสวย
ปล่อยสัตว์ค่ะ
ปล่อยสัตว์เลย
เอ๊ะหนูยังไม่ได้บอกเรื่องน้ำเลยนะ
น้ำอ่ะ
น้ำ
ได้แล้วเหรอ
เซเว่น
เซเว่นไงเซ
น้
ๆน้ำขนมเซเว่
เว่น
ำน้ำเซเว่นเลยเหรอ
น
น้ำเซเว่นไปเลย
เออ
โอ้น้ำเปล่าเย็นๆก็ได้หลวงตา
เอาน้ำเปล่าเย็นๆก็ได้ซื้อน้ำแพ็คมา3แพ็คแล้วกัน
น้ำเปล่าเย็นๆค่ะ
ง่ายๆโอเคหรือเปล่า
เดี๋ยวเซเว่นก็ดีหน่อยนะ
จะได้มีกำลัง
มันมีหวานหน่อย
ใช่
สดชื่น
มีรสชาติหน่อย
ใช่ สปอนเซอร์อะไรเงี้ยหลวงตา
สปอนเซอร์
เพราะวันออกกำลังกายมันต้องกินน้ำตาลหน่อยใช่ไหม
เกลือแร่
ครับแต่คิดว่าทหารแข็งแกร่งแล้วจะเอาอะไรให้กินก็ได้หลวงตาบางครั้งมันก็ทหารก็เป็นมนุษย์นะ
ดีมาก ใช่
จ้ะ
ใช่
ก็ต้องป้องกันร่างกายบำรุงเป็นไปได้นะไข่ลวกวันละ3 คนฟองก็ดีนะหลวงตา
เอาไข่มาถาดหนึ่ง
ค่ะ
แต่ต้องลวกเลยนะไม่ใช่กินไข่ดิบนะหลวงตา
ตามนี้ เดี๋ยวก็มาลวกที่นี่ถวายกันตามนี้
ครับ
อ้าว
ปล่อยสัตว์
ได้แล้วปล่อยสัตว์
ไปครับหลวงตา
เอาอะไร
ประกอบ3 ตัว
พอ
หอยขมสัก2 โลก็พอแล้วครับ
กบผมกบผม2กบ3ตามนี้
ครับ
สังฆทาน1ชุด
ครับ
อ้าว พร้อมเมื่อไหร่จ๊ะ
ภายในมีนาค่ะ
มีนาเริ่มนะทหารเอกทั้งสามสารทหารเสือ
ครับ
โชคดี
เสือสิงห์กระทิงแรดครับ
ไปซื้ออุปกรณ์เด็กที่เกี่ยวกับทหารมาหน่อยนึงเยอะๆ3 ชิ้นอะไรก็ได้
เกินนะเนี่ย เสือสิงห์กระทิงแรดเกินคนหนึ่ง
เสือสิงห์กระทิงแรด
เขาเรียกให้ไปเรียกให้เป็นกองทัพไง
เป็นชุดเป็นชุดใช่ไหม
เป็นชุด
ใช่
ไม่แน่อาจจะมี
มีเพื่อนนะ
สมุนเขามีสมาชิกเพิ่ม
อ้าวเราไปนู่นเราก็ต้องมีกองทัพอยู่แล้วหลวงตาจะไปรบไป3 คนจะไปสู้ใครเขาได้อ่ะ
เดี๋ยวก็จะมีสมุนเพิ่มอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปได้ทั้งสามทหารเสือ
อีสาม
ได้ไปเป็นทหารแล้วนะ
เหลืออีกสามคน เหลืออีกสามคนค่ะ
เด็ก3คนโชคดีไปทหารไปควบคุมสถานการณ์ก่อน
ได้ครับ
โชคดี
ได้ครับ
พี่ขวัญ
บ๊าย
ลา
ค่ะ
บาย
ก่อนครับ
ประจำการ
พี่ขวัญ